สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาผัดสะตอกุ้งไปทำบุญกันเนาะจ้า มื้อนี้วันพระเด้อจ้า อันนี้เป็นสะตอที่เราปอกไว้แล้วเด้อจ้า แต่เมื่อคืนนี่จ้ะ อันนี้ก็จะมีหมูเด้อจ้ะ หมูสับ สับบ่ละเอียดปานใดจ้ะ กับสับเอง บ่แม่นหมูซื้อมาเนาะ แล้วก็มีกุ้งเด้อจ้ะ เตรียมไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นพริกแกงผสมพริก แล้วก็กระเทียมกับหอมเด้อจ้า พอดีเราบ่มีอันกะปิเด้อจ้ะ ก็เลยบ่ได้ใส่ มาเริ่มผัดกันเลยจ้ะ บางทีเราสิตำใส่นำกันเลยจ้ะ กระเทียมกับหอมนี่จ้ะ แต่ว่ายามผัดแล้วมันไอหลายบ่ไหว ก็เลยแยกหากจ้ะ ผัดกระเทียมก่อน ตอนสุดท้ายก็เอาสะตอลงไปเลยจ้า น่ากินบ่จ้า สะตอกุ้งเด้อจ้ะ แล้วแล้ว